สีทองเนาะอำลำอยู่ ตัวแดงนี่ใกล้แล้วนี่เนาะ
โดย
ทองไงพี่น้องเอ้ยหยอกกันเลย โอ้ปล่อยแล้วเพิ่นดีใจได้นี่เนาะอ้าวโล่งๆอยู่ โอ้โธ่พี่น้องเนาะก็ มาบัดพระธาตุอิงหังพี่น้องเนาะมากินกระปุ้นกระปาดพี่น้องเอ้ย โธ่มานำกัน3คนคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเนาะ
เอ้า
อ๋อ
สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดี โอ้ สิเดินทางไปพุ่นแหละพี่น้องเนาะไปอัปเดตประตูบ้านน้องธงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปนานแล้ว
โดย
ประตูเล็กนะจักเป็นอยู่ใดบุเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ถือว่าห่างเหินกันเป็นอาทิตย์เลย ที่เขาไปเบิ่งไปเพิ่นลงสีลวดลายแล้วนี่ยัง
โดย
<laughs> พระจะเดียวบ่เชียงไปชื่อเขากำกันเด้อจักเล็กจักหน่อยติดรถก่อนหิวข้าว
โดยโดยโดย
กำลังอันนี้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
หิวเนาะ
ซื้อมาเพื่อนเด้อ ซื้อมาเพื่อบอลลี่นี่
<laughs> จะว่าเบิดแล้วบ่จักไหนเนาะ
จังว่า
ยกขวดมารถ
โอ
ยกขวด้มาเลยว่าเชียงไง
เอาหัวเลยเนาะ
โดย
ภาษาพี่น้องเนาะ
ยกหมอหนึ่งมาพร้อมก็ได้เด้อ
โดย <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเนาะกราบสบายดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ เอาบ่แซน
โดยสบายดี
สบายดี บ่มาจะใช้นี่
อ๋อ
มาจะใช้
เอาวันนี้นะกินญี่ปุ่นอยู่เชียงเลย
อ๋อมาจะกินกระปุ้นนี่บ่
โดย
เอาขอว่าบ่แม่นเจ้าได้นี่นะ
เอาทั้งว่าแท้บัดดี
อ๋อข่อยกำลังสิลงมากินนี่แล้ว
จะมาใช่น่ะบ่เชียง
มานี่แล้วว่าสิมาซื้อข้าวกำว่ะ
อ๋อจะมาซื้อข้าวกำบ่
แต่ว่าเบิดแล้วจัก
อืม
ยังอยู่บ่
จังหวะโอ้ยน่ะเห็นเพิ่นหนึ่งอยู่ได้บ่เชียงไงเนาะ
หนึ่งอยู่บ่ โอ
แม่น้ อันนี้บ่เชียงกำลังมาฮอดนี่บ่หรือว่าใดๆ
โดย ว่ากำลังมาว่าสิมาซื้อข้าวกำมาสิไป
มาซื้อข้าวกำ
อัปเดตมันลักรั่วของน้องธงพุ่นละอยู่สวรรค์พุ่น
อ๋อ
โดย
โดยเนาะ
ไปเบิ่งก่อนซะเนาะเป็นสิพากันไปไสต่อบ่แซนบ่นี่นะ
จังว่าไว้เทื่อก็สิกลับแล้วบ่เชียงไง
กลับแล้วบ่
โดย
อ๋อค่ำเลยแล้วตรงนี้กันเนาะ
แม่น
โอ
กลับแล้วแหละพี่น้อง้เอ้ยเนาะก็
โดย
อ่า
ไปซะเนาะเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวจังค่อยอันว่ากันเนาะซะเนาะ
โดยแล้วอ่ะ โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยเอ้าน้องธงมาสินะ
เอ้า โอ้ต้องโทรเพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ
ไปดิบเข่าใหญ่มาแท้นี่
โอ้เนาะ
โอ้ไปแต่อุ่นใจแท้นี่
มาซื้อจังเด้นี่เนาะว่าเชียง โดยอ่ะเนาะ
เอาไปหาน้องเพิ่นก่อนซะ
โดย
โอ้ สบายดีน้องธง บ่มาแต่ใช้นี่คือติบเข่าติบน้ำมุกทึกแท้นี่
มาแต่เรือนหลังนะ
บ่มาถึงในบ้านบ่อ่ะอันนี้ไม่เนี่ยเดี๋ยวเสียงบ่ได้ยินเนาะ คือเสียงเบาแท้ช่วงนี้ โอ้โดย สิมาซื้อกับข้าวกับน้ำบ่
โดย
อันนี้ติ๊บข้าวใช้สานี่นะ บ่ตู้เอ้าแม่ค้าพี่น้องเนาะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีเด้อ
โอ้ย ป้าตู้มีข้าวอยู่บ่น้องในนี่นะ
ข้าวน้อยเดียวเนาะ
โอ้เบิดแล้วอันนี้เนาะ
โดย
เหลือน้อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ข้าวสารนี่มาแต่ไสสะน้องนี่นะ
ข้าวสารก็มาแต่เฮือนหลังใหม่ว่าสิเอาไปมาอยู่หลังนั้น
อ๋อมาแต่เฮือนหลังใหม่นี่บ่
โดย
โดยจักโลอันนี้นะ
อันนี้ก็ น่าจะประมาณนั้น 2-3 โลนี่แหละ
2-3 โลเป็นข้าวเหนียวบ่น้อง
โดย
โอ้ โดยให้กันมาแต่บ้านใหม่นี่เนาะ
โดย
เดี๋ยวพุ่นละจัก มามื้อสองมื้อเดี๋ยวว่าอีกจักมื้อนี่สิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกเนาะบ้านเฮือนชานเจ้ากะ
โดยโดย
สิไปอัปเดตให้ผู้ใหญ่เบิ่งอีก ตามระยะขั้นตอนอยู่ แล้วจนรอทางไอ้สร้างมาพุ่นแหละเนาะไอ้สร้างก็ยังบ่ทันได้มาอยู่
โดย
เด้อเนาะเป็นจังไดรถล้างขี่ม่วนดีบ่น้อง
โดยม่วนอยู่
<laughs> ยังสตาร์ทไล่อยู่บ่
โดยก็ สตาร์ทได้อยู่
ใช้ลองเบิ่งอยู่ฮะ บ่ได้ครบปีแล้วบ่คันนี้เนาะ
ก็น่าจะถึงปีแล้ว
ฮอนแดดแท้นี่อ่ะยับเข้ามาพี่ก่อนก็ได้ โอ้สตาร์ทได้เลยนี่เนาะ
สตาร์ทได้อยู่
อ๋อโธ่ หรือว่าแบตนี่ก็ยังอันนั้นอยู่อันนี้เนาะ
โดย
โอ้คักๆๆพี่น้องเอ้ย เป็นก้อนแบตก้อนหยังก็เจ้าเปลี่ยนแล้วตอนนั้นเนาะ
โดย เปลี่ยนเบิดแกมันก็เปลี่ยนหาก็เปลี่ยนหว่าง
แกนี่ก็เปลี่ยนบ่
วานนี้ โดย
ดังบ่แกกันเนาะ
ก็ดังอยู่
ลองเบิ่งอยู่ อ๋อ โธ่ คักแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าสภาพนี่ยัง โอเคเลยเนาะ
โดย
โดย พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่แม่นจักรไทยเนาะน้องเนาะ
โดย
เป็นจักรอันน่ะจักรจีนเนาะ จักรจีนพี่น้องเนาะแต่ว่ารูปร่างแบบนี้สิคล้าย
โดย
ของไทยหรือว่าเว็บร้อยเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ รูปร่างนี่เบิ่งบ่ออกเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย โดย สะพอดีอ้ายก็ว่าสิมาซื้อข้าวก่ำอยู่เอานำกันจักเล็กจักน้อยบ่บำรุงเนาะ
โดย โดย
<laughs> โดยอันน่ะเป็นจังไดน้องทิ้งถ้วย อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแฮงอยู่
โอ้เดี๋ยวเจ้าผ่านเมื่อนี่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
ก็อยู่เฮือน
อยู่เนาะ
โดย
โดยโอเคใช่เดี๋ยวอ้ายสิ
เอาปิ้งไก่นึกว่ามาฝากให้
โดยเบิ่งอยู่หาเนาะ ใช่แม่ค้าบ่อยู่ซ้ำนี่ขโมยรถไปหยังอันนี้
ขโมยซองปิ้งนี่แล่นนี่
<laughs>
แล่นไปได้นี่
โดย <laughs> อ่ะ เด้อมาเบิ่งปิ้งไก่ก่อนนะแม่เด้อ เป็นห้านข้าวปุ้นพี่น้องเนาะห้านข้าวปุ้นอันน่ะอยู่ติดพระธาตุ พระธาตุอิงฮังเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นห้านเก่าห้านเดิมพี่น้องเนาะ
ตัวละพันบ่
ปิ้งปิ้งเท่าไหร่เนาะนี่
ตัวใหญ่น่ะ45นะตัวน้อยน่ะ35
อ๋อ
มันมีตัวใหญ่ปิ้งเลย
มีแต่ปลายแท้นี่บ่มีปลายบ่แบบ40 30แบบนี้
ฮะ40 30โอ้ยให้แม่40แห่งดีแล้ว
อ๋อก็ตัวน้อยหั่นแหล้วรถเนาะ
บ่ให้เจ๊
โดยแต่ก่อนนี่คือบ่ได้ขายปิ้งไก่นี่
แม่นแม่ฮะแต่มาขายเขาสิเริ่มมาแทกดินแล้วก็เลยมาขาย
อ๋อ
มันเลยเลยขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งข้าวเหนียวแม่ขายแบบนี้นะ
โดย
ใกล้สิฮอดบุญแล้วแม่ขายแบบนี้ตลอด
เริ่มขายเริ่ม
แม่เริ่มขายมานี่
หลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะคน
แม่นเขามาแทกดินเลยเขามาลงมากินข้าวเที่ยงนี่แล้วก็เขาก็ได้ขายแบบนี้นะปิ้งไก่10โตยังได้4โตนี่นะว่า
โดย
จะให้น้องเพิ่นจะได้ 30ก็เอาวะ
ถือว่าอัน โดยไปซะอัน น้องธงเจ้าตัวหนึ่งเนาะน้องเนาะแล้วก็อ้ายอันให้เจ้าไปฝากน้องทิ้งถ้วยน้ำเนาะ
โดย โดย
ตัวหนึ่งเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยบ่มีของฝากของต้อนเพิ่นพี่น้องเอาปิ้งไก่เนี่ยไปฝากน้องทิ้งถ้วย แล้วก็ แม่เอาข้าวกล้ำน้ำนี่เด้อข้าวกล้ำสองห่อเนาะ ไปเบิ่งข้าวกล้ำอยู่น้องธงเฮาเป็นที่ใดเนาะ ลืมถามเนาะเจ้ามันเป็นวัดนี่เช้าหรอบ่
ก็
มันฮ้อน
ใกล้สิเช้าแล้ว
ใกล้แล้วนะเนาะบ่มีปัญหาดอกเนาะ
โดย
มันทันละฮ้อนปานใดล่ะ
ป๊าโธ่
ให้มันฮ้อนแนวกว่านี้ก่อนแม่เด้
ใช่ โอ้
จกลงเบิ่งก็ฮ้อนอยู่แต่อยากให้น้ำตาลมันเปื่อยกว่านี้อ่อนได้นี่นะ
อ๋อโดย ได้อยู่มั้งบ่
ได้อยู่เบิ่งออก
เข้าใหม่บ่
อันนี้ใส่ก่อนนะ
ได้อยู่บ่น้องธง โอ้คักแท้น้องธงเจ้ามาปิดอันพ่อค้ามาขายปิ้งไก่นี่คักเลยนี่ เอาว่างานพระธาตุนี่ มายืนขาย ปิ้งไก่แล้วก็ข้าวกล้ำนี่ ตำบักหุ่ง <laughs> นี่ข้างธาตุนี่พี่น้องเนาะสิเริ่มวันที่ วันที่2 ธันวาพี่น้องเนาะที่2 ธันวาถึงฮอด วันที่8พุ่นละพี่น้องเอ้ย งานนี่แหละถือว่า สถานที่หมองนี่นี่แม่นบ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮอดมือฮอดยามนี่ป๊าโธ่มีเบิดพี่น้องเนาะ สิเว้าเลย สิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่เนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาให้เพิ่นเอา2ห่อเนาะ อ่ะมาเบิ่งทางร้านก่อนบัดนี้ เอา2โตเด้อเอารวมเลยทั้งข้าวกล้ำเนาะเท่าไหร่เห็นไหม
เอากำซองมา
ข้าวกล้ำ2
พอดีเป็น80ล่ะ
อันนั้นแยกให้เฮาเนี่ย
อันนี้ไก่นี่
อ๋อแยกเหรอบ่
โดย
อ๋อ
ไก่สองตัวนี่ก็60แล้วลดให้นะ
โดยโอ
ตัวน้อยกับตัว้ใหญ่นี่นะ
พี่น้องเอ้ย เป็นไก่อันล้านนะบ่นี่นะ อันนี้บ่ได้เป็นไก่ฟันบ่
ไก่อันนี้เฮานี่แหละไก่บ้านเฮานี่แหละ
ไก่ล้านไก่เฮาธรรมดานี่บ่
บ้านเฮาธรรมดา และปิ้งเพิ่น45เพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็บ่เอา
โอ้
แล้วแยกท้องเลยเด้อ
โดยน้องทงเอาถือก้อนโนดน้อง
โดย ใจ
ถือสองโตเนาะ
เด้อเอา
เดี๋ยวก็เบิดหรอกเนาะ
หม้อข้าวกำให้ก่อน
มื้อนี้เฮาซอยแหละสองโตมื้อนี้เดี๋ยวรอเขาค้ำก่อน โดย บ่ได้มีอันตำกล้วยบ่มื้อนี้
ตำกล้วยแม่ไปตลาดบ่ได้กล้วยล่ะ
โอ้
ข้าวกำมื้อนี้มีงาพร้อมแซ่บหอมนะ
ตำกล้วยตานี่เนาะน้องทง <laughs> คักเด้เนาะ โอ้
ไปตลาดบ่ได้กล้วยมื้อนั้นนะ
<laughs> เพิ่นกำลังเอาข้าวกำให้อยู่เนาะ โดยอันเจ้าเข้าไปบ้านพุ่นน่ะเนาะหม่องที่นอนพุ่นเนาะ
โดย
โดยเบ้เจ้าท่านได้ปล่อยมันบ่
ยังบ่ได้ปล่อย
ยังอยู่เนาะโอเคซะเดี๋ยวอัน
โดย
เดี๋ยวอ้ายสิตามหลังเข้าไปเด้อ
โดย
สิตามไปเบิ่งแบ้น้ำกันอีกรอบนึงเนาะแล้วก็สิไปอัปเดตเบิ่งที่ส้นที่เช้าให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันอีกรอบนึงเนาะ
โดย โดย
เบิ่งกกหมักพริกหมักพายเจ้าแหละหมัก
โดย
หยังหมักหุ่งบ่
กบคุง
กกหมักหุ่งเนาะ
มะละกอ
ดู <laughs> มะละกอพี่น้องเอ้ย
คุงหลาย มาซื้อมาขายแม่เฒ่าเด้อ
เห็นไหมมีว่าหมักหุ่งมาขายให้แม่แล้วนี่
มันหา <laughs> มันบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้ใหญ่ มันยังน้อยอยู่
<coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันก็เริ่มใหญ่แล้วมันคุงนะ
<coughs> นะมากะนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผ่านมาน้องทงกับพอดีสิเอาซื้อปิ้งไก่ให้น้องเพิ่นไว้กินแมลงพี่น้องเนาะ เพราะว่าสร้างกับบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเห็นทงตัวนึงแล้วก็ฝากให้ทั้งน้อง น้องๆของน้องทงคนนึง
มันขึ้นมาพอได้เข้าดงแม่
โอ้โธ่เนาะโอ้ยังเด้นี่ เตรียมโรงงานได้นี่เนาะน้องทง
เพิ่นสิย้ายหม้องบ่เขาอันสิมาอันเช่าเด้
โอ้ ย้ายสถานที่บ่
โดย
เลย พี่น้องเอ้ยเนาะ คำมาบ่คือสีหนาวๆ <laughs> สีบ่ได้เซ็นใช่บ่
น่าจะได้เซ็นอยู่ <laughs> เมื่อไปเมื่อนี่อาบน้ำเลยได้อยู่คันว่าปลามันค่ำกว่านี้นี่ได้เซ็นแน่นอน
<laughs> เนาะ บ่ไหวเด้น้องทงนี่ คันว่าตอนค่ำนี่บ่ได้แน่นอนเนาะ
โดย
โดยอ่ะมาได้น้องทงเนาะ โดยเดี๋ยวอ้ายอันขอถุงหนึงก็ได้เด้อข้าวกำเนาะเดี๋ยวอันนั้นก็จะเอาถุงหนึง
โดย
ทางใดเท่าไรเนาะแม่ทั้งเบิดทั้งมวล
พอดี80,000 ลดให้ลูกเคยได้ปิ้งไก่ปกตินั่นขาย40,000วันว่าอยากได้35เพิ่นก็บ่ให้
80,000 เนาะ อ๋อ
ให้เพิ่นหก
มื้อนี้ลดบ่
แม่นมื้อนี้ลดพิเศษมื้อนี้
โอ้ยโดยนะฮะสักขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้ออ่ะเนาะ จ่ายเงินเปิดก่อนพี่น้อย 80,000 กีบเนาะ
ขอบมกขอบใจน้ำลูกเคยคือกันเด้อร่ำรวยเด้อมีคนสงสารเมตตาเจ้าหลายๆเด้อ
โดยอ้าวห้องลูกเขยได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
ให้มีคนส่งเงินส่งคำมาให้เป็นปกติเด้อ
เมก <laughs> เจ้าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย
บ่มีคนรังเกียจรังเมนคือแม่นี่
<laughs> สาธุ
มีแต่คนเว้านำมีแต่คนอยากเห็น
คนรักคนหลงคนหอมเนาะการค้าการขายทางแม่เพิ่นครับพี่น้องเอ้ย
โดยคนหักคนหอมอยู่ดีไม่แห้งบ่ถูกโขกคนสาธุ
โดยสาธุเนาะ
มายามใดก็มาอยู่ดีมาอุดหนุนแน่นะ
โดยเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะหันแม่คอนพี่น้องเอ้ย
ข้าตลอดเด้อ โดยหักแพงคือเก่าเดี๋ยวยามบุญน้ำชิ้นก็มาบ่เห็นแม่นะตู่ไปก็ไปหาเราเบิ่งเด้อ
<laughs> โดยป้าสาเนาะ
โทรไปเพจลูกก็ได้ ลูกสาวก็มีอยู่ในเพจมี TikTok อยู่
<laughs> อ่าน สาเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเจ้ากับน้องทง <laughs> ป้าสาน้องทงเนาะเดี๋ยวสิค่ำมืดเดี๋ยวอ้ายสิตามเข้าไปเด้อน้องเด้อไปพุ่นแหละเนาะแต่เจ้าพาน่ะเจ้าอันเอาแว่เอานี่ให้น้องเจ้าก็ได้เด้อน้องเด้อ
โดย โดย
เนาะ ไปน้องไปเดี๋ยวอ้ายนี่ขอถุงหนึ่งเด้อกำเนาะ ไปเดินทางพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ทางบ่ดีกับลุงเฮิมกระท่าอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ถือดีๆเด้อติบเข่านี่ตกได้เนาะเอาห้อยใช้ข้างหน้าพี่เป็นหยัง
ได้อยู่มีแต่คอยไปก็ได้
แม่นบ่
โดย อันนี้จึงหอยไว้นี่ก็ได้
เออไปซะเดี๋ยวเราไปพบไปเจอกันอยู่พุ่นอีกรอบนึงเนาะ
โดย โดยสบายดี
โดยไปเดี๋ยวไปอ้ายสิเข้าไปหาหม่องพุ่นแหละเนาะ
โดย โดย
ไปโอเคพี่น้องเนาะกลับมาหาบอดีกับลุงเฮิม
ไปได้บัดนี้
ผู้ดีพ่อน้องทงเพิ่นมาซื้อกับข้าวเลยซื้อปิ้งไก่ให้เพิ่น้
โอ ใช้ข้าวกำน่ะฝากข้อยน่ะ
เรียบร้อย
โอ
บำรุงรถเจ้า
้ ซื้อปิ้งไก่อันซื้อปิ้งไก่ทางไอ้ฝากน้องทงบ่เชียง
เอาลุงเอา
ฝากน้องทงกับ
เพิ่นมาพ่อเพิ่นพอดี
พ่อเพิ่นบุรีครับมาดาฝากไปให้น้องเนาะอีกคนที่ลูกน้องหลายคนน่ะน้องทิ้งถ้วย
โอ เจ้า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 
อื
ฝากเพิ่นไปให้อีกน้องเพราะว่านั่นก็สงสารเพิ่นข้าวน้ำกินก็ฮอดบุยมนั่นก็โตนี้น้อยพอมแห้งๆ
ม โดย <laughs>
<laughs> ป้ามีแต่
เออ
เข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นพุ่นแล้วในกระต๊อบพุ่นเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โด
ผู้ใดเฮาสิออกไปพุ่นเลยอยู่เด้เนาะ
ยโดย ไปไป
อ่า
ไปจ้ะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้องแล้วเนาะบัดนี้นะ
ยังอยู่ท่านได้จบแล้วยังสิไปหาน้องเพิ่นอยู่
ยังอยู่
นึกว่าสิจบเลยนะ
ยังอยู่เนาะ
ไปไปไปเพิ่นอีกรอบนึง
ไปต่อพุ่นอีกพี่น้องเอ้ย ไปกับที่ส้นที่เช้าของน้องทงอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะช่วง ตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อน้องทงเพิ่นมาฮอดนานมั้งนี่เนาะ โอ้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยกระต๊อบน้อยเอา คู่แฝดด้วยนะกันสิว่ากัน นี่แหละเจาะนี่แหละบอดีเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะไปพี่น้องเอ้ย โอ้ เสยเด้เบ้แล้วนี่เนาะ โอ้ เบ้ของแล้วพี่น้องเอ้ยน้องทง เฮ้ยเพิ่นยังมาทันมาอยู่นี่เนาะ จอดพี่บ่ เบ้ของแล้วนี่ พี่ตัวนี้ก็ของพี่น้องเอ้ย ว้าวโตเนาะเราผูกไว้แบบนี้เลยนี่ <laughs> สีทองคักตัวนี้พี่น้องเอ้ย แม่ตัวนี้ ตัวที่เราซื้อมาแรกคนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวที่ เพิ่นเพิ่งแรกอันน่ะแบะตัวผู้เนาะแบะตัวนี้ โธ่ เดี๋ยวรอจักหน่อยพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องทงท่านเข้ามาพี่น้องเอ้ย หรือว่าซื้อ เชียงซื้อปิ้งไก่เอาไว้ให้ทางน้องทิ้งถ้วยน้องน้องชายเพิ่นหรือเปล่าพี่น้องเนาะ อ๋อโธ่หมองหุงเหรอ คักแล้วนี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นสวนผักสวนหญ้าของทาง ป้ากับลุงพี่น้องเนาะป้ากับลุงน้องทงนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้โตขยันนี่เนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย มักแตงมักพริกพายผักกาดผักสลัดเปียงอยู่ อันนี้ก็กระต๊อบที่ เพิ่งต่อเติมเพิ่งสร้างแล้วพี่น้องเนาะหลังใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสุดๆพี่น้องเนาะใครกลัวก็หน้าอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเราก็สิ ชีวิตชีวาและภายในครอบครัวก็สิ ดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าหนักๆก็สิ ถ้าที่ส้นที่เช่า บ่มีหรือว่าน้อยนี่มันก็ยากๆเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ดีแต่ว่า ขึ้นหลายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามี ผู้ใหญ่เนี่ยพี่น้องเนาะได้อุปถัมภ์หรือว่าค้ำชู สดช่วยทางครอบครัวของลุงป้าน้องธงพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ ล็อกประตูอยู่อันนี้เนาะเป็นจังไดเนาะน้องธงยังบ่ทันมาอยู่ รอจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่กลับมาบัดนี้ป้ามาเดี๋ยวเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> โอ้ผักหญ้านี่พลึกดีเนาะนี่เนาะ
ผมกำลังปลูก
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย มักแตงก็ย้อนมักใหญ่ๆ
มาสิได้กินแล้วแตง
<laughs> อันนี้บงเอาบ่นี่นะ
บงเอาอันนี้นะ
โอ้
กาดกินดอกเด้
โดย หดแล้วบัดนี้เนาะตอนแรงเลย
และคำเลย
คำตอนแรงเนี่ยหดแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังสิโหด ตัวคุณอีกมาเพชรตัวนะ เพิ่นยังอยู่ที่ใหม่เพิ่นละว่า
ว่ากำลังตามหลังมาว่าน้องธง แม่เพิ่นก็ของ
บอกแม่อยู่ว่าอันจะทำนี่
<laughs> เลย
คันมาว่าจะหน่อยจังสิปล่อย
<laughs>
บ่มีผู้มาถ่ายเพิ่นก็สิมาแต่เว้นดอกว่าเว้ากับแม่
โอ้โดย เพิ่นกำลังมาอยู่มั้งเนาะ นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะยินเสียงแล้วน่ะสิแม่นพี่น้องเอ้ย โอ้มาแล้ว เรียบร้อยแว่ของเรียบร้อย <laughs> โอ้เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนอยู่ <laughs> โอ้คือผูกฉันแท้เนาะนี่แว่นี่ <laughs> มึงเนี่ยมันจ่อเลยน้องไง <laughs> สีทองเนาะอำลำอยู่ ป้าทุ บานนี้เนาะ ไม่ได้เอาน้ำให้กินก่อนบ่เนาะ
ปล่อยมันก่อนเลย
อ๋อปล่อยก่อนบ่ อ๋อดูคำเนาะซ้ำนี้แล้วพอดี ปล่อย <laughs> ปล่อยคาเชือกได้บ่เนาะ
โดยก็ยังสิอันมัดอีกได้มื้ออื่น
ปล่อยแบบซี่มันบ่คล่องบ่ซะเนาะ
ก็มีแต่นำไปปลดมันเถอะมันก็อยู่แถวนี้แหละมัน
อ๋อแต่ส่วนหลายมันบ่ได้ไปไกลมันบ่
โดยแต่ย้านมันไปไกลหั้นแหละ
อ๋อเลยจำเป็นต้องเอาเชือกใช้เนาะ
โดย
ถ้ามันคล่องใครแน่แถวนี้ได้ยินหมักกะลิงอยู่เนาะ
โดย
โอ้แว่เพิ่นก็สิ เอิ้ดแว่กินกระเป๋าแล้ว
วางนะหาจน <laughs> เกือบบ่เห็น
เพิ่นสิหากินก็เบิดมื้อสองมื้อบ่
โดย
อ๋อโธ่ฮะบัดนี้ปล่อยก็หากินนี่แหละมีแต่สองโตนี่บ่เนาะ
โดย
นี่เด้พี่น้องเอ้ยแว่น้องธง ตัวแดงนี่ใกล้แล้วนี่เนาะ
โดย
ท้องไงพี่น้องเอ้ยหยอกกันเลย โอ้ปล่อยแล้วเพิ่นดีใจได้นี่เนาะห่าวโล่งๆอยู่พี่น้องเอ้ย หากินเลย เนาะ โอเคเนาะเป็นจังไดอันเพิ่งแบ่บ่อ้ายเข้ามาแล้วบ่เห็นเนาะ
โดยก็
แบ่เอาปิ้งไก่ให้น้องบ่
โดย
อ้ายก็ลืมนั่นอยู่กินนี่ลืมเบิ่ง <laughs> อ๋อโธ่เนาะใช่ โอ้ดื่มมากพี่น้องเอ้ยข้างในเพิ่นก็เนาะ <laughs> ใช่ลืมกุญแจห้องบ่บัดนี้
กุญแจอยู่ในรถ
หักแล้วล็อกประตูห้องก่อนลืมกุญแจนี่โอ้ ถือว่าโอเคเนาะล็อกประตูแน่นหนาดีพี่น้องเอ้ย ลุงเห็นให้เนาะก่อนนะ โอ้ ดีนะน้องเนาะ ฮะสามีแต่ว่านายก็สิขอตัวเดินทางก่อนซะเนาะ
โดย
โดยแวะมาเบิ่งแว่เจ้าได้ก็มานี่แหละมาอัปเดตเบิ่งให้ผู้ใหญ่เบิ่งเนาะ
โดย
ที่ส้นที่เช้าอีกรอบหนึง มองท่านกับพุ่นเนาะยังเห็นแต่ภาพในความทรงจำอยู่เนาะจักกี่ฟุ้นฟูมื้อไหร่ได้นี่เนาะ
โดย
โดยเป็นอนาจักตัดไม้จักตอกก็ยังโอเคอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
โดยโอเคอยู่
บ่ได้ผุได้พังนะว่าเนาะ
โดย
โดยครับ
ก็ผากไว้นำลุงพู้นแหละผากไว้อยู่หั่นเพราะว่าเพิ่นอยู่เด้อันนี้เพิ่นบ่อยู่
โดย
ล็อกไว้แต่ย้านเพิ่นเอาแบบ แนวจำเป็นอยู่ในนี้ซื่อ
โดยเป็นพวกจัก ตัดหญ้าตัดหยังได้เก็บรักษาไว้เนาะเพราะมันจะเป็นมือเครื่องมือทำมาหากินเจ้าอนาคตข้างหน้าเด้อ
โดย โดย
ตัดไม้ตัดตอกตัดตามรับจ้างตามรีสอร์ทอีหยังทั่วไปหั้นแหละเนาะ
โดย
ตามงานบ้านพระธาตุอิหยังเพิ่นว่าเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็จ้างอยู่แล้วแต่นี่ มือ10มือ20ก็เฮ็ดไปเนาะ ฮะสามีแต่ว่าซั่นน่ะเนาะอ้ายขอตัวเดินทางก่อนไปนะน้องเด้อ
โดย โดยสวัสดี
เด้อสบายดีเนาะ
โดย
เด้อพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ สิ 3-4 โมงแลงนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกกมะฮุ่งมะฮอยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหมากเป็นตอนมาเลยพี่น้องเนาะจังหน่อยก็สิได้ตำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อเด้อเนาะ แบกก็ไปเลยพี่น้องเนาะดีใจพี่น้องเอ้ยโอ้แดนจุดจวดไป ที่ส้นที่เช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับบ่เสียงก็สิขอตัวเดินทางหรือว่าไปต่ออีกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าพี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามนะครับชม คลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบเลยพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกัน ในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดี